ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านกันด้วยนะครับผมจะกับอยู่เกม Pokemon Steam กันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้นะผมมีภารกิจสำคัญ นั่นก็คือการ วิวัฒนาการเมกาให้กับมิว ซึ่งจริงๆแล้วผมอยากได้มิว Y นะ แต่คนบอกว่าทำมิว X ก่อนแล้วมาเปลี่ยนเป็นมิว Y เนี่ยมันจะคุ้มกว่า ซึ่งก็เห็นด้วย อืม โอเคครับ อันดับแรก ตอนนี้เนี่ยผมได้เตรียมมิวทูไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ผมต้องขอชี้แจงเรื่องหนึ่ง คือในเกมเนี่ย คุณจะเห็นว่ามีมิวทูสองตัว มีมิวปกติตัวนี้ที่ไว้ทำที่ไว้ทำเมกา กับมิวอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น God มิว God มิวไม่สามารถทำเมกาได้ ผมเห็นหลายคนในกลุ่มเนี่ยพลาดเรื่องนี้ค่อนข้างจะบ่อย เจ้าตัวนี้เนี่ยไม่สามารถทำเมกาได้ แยกนะท่านผู้ชม ทำเมกาได้ต้องเป็นมิวปกติที่ได้การใส่โค้ดหรือจากกันนั่นนั่นนั่นอ่ะเออแล้วแต่พวกมึงอะ นั่นแหละ เท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วอย่าผิดพลาดนะจ๊ะ โอเคครับ เหลือสิบเศษสุดท้ายก็แลกเลยละกัน เอ่อ ใช้เป็นตัวน่าจะดีกว่า มีกระตุกเล็กๆน้อยๆเพราะว่าอ่านจอ เย้ ครบแล้ว เก็บมานานมาก คือผมเนี่ยไม่ได้เติมเพื่อแบบไม่ได้ไปซื้อแพ็คที่ใช้ coin เลย เพราะผมอยากเก็บ coin ไว้ซื้อพวกดิตตงดิตโต้มันจะดีกว่า นี่ ก็เท่จริงๆมิว X เนี่ยผมค่อนข้างชอบนะสมัยก่อน แต่ปัจจุบันเนี่ยผมชอบมิว Y มากกว่ามิว X คือรู้สึกมิว Y มันดูแบบมันดูน่ารักกว่า มันดูแบบตัวเล็กกระทัดรัด คือถ้าใครจำได้ในโปเกมอนยูไนท์ผมเนี่ยจะเป็น main ของมิว Y คือเล่นบ่อยมาก น่าจะเล่นบ่อยที่สุดของ ไอ ดี เลยแหละ คือชอบแต่เออโดน nerf แล้วก็ไม่ได้เล่นแล้วรู้สึกว่าเหมือนจะโดนปรับมานะ นี่ครับห้าร้อยเศษ easy เลย เพราะว่าเศษเนี่ยได้จากการไปซื้อแพ็คแบบไอ้นี่อยู่แล้ว เปิด เรื่องไงไปถอของขวัญมานั้น ค่าพลังมีอยู่แสนห้านะตอนนี้เนี่ย คือเอ่อคลิปหน้าผมจะไปดันพลัง คือตอนนี้เนี่ยพลังผมอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้าน ก็ก็เยอะแหละ แต่คนอื่นน่าจะไปไกลกับผมแล้ว เพราะเขาน่าจะซื้อแบบพวกตัวละครจากแพ็คใช่ไหมอืม ผมไม่ได้ซื้อเลย ผมอยากเก็บ coin ไว้ซื้อสิ่งที่จำเป็น บวกกับตอนนี้คือกูจน เห็น coin กูไหมล่ะสองร้อยอ่ะ โอเคครับ ปั้นไป คือจริงๆเนี่ยผมอยากจะปั้นมิวทูให้ได้สุดแบบที่สุดเลยอ่ะ แต่ต้องรอดูว่า เอ่อทรัพยากรณตอนนี้เนี่ยจะมีพอไปถึงแบบขีดสุดไหมของเลเวล เพราะว่าตอนนี้เลเวลผมน่าจะมาเจ็ดสิบกว่าๆอยู่เลย ตอนที่อัดคลิปนี้นะ ปัจจุบันก็ไปแปดสิบแล้ว อืมคนดูบอกพี่ครับรู้เลยมันคลิปดองแน่ๆใช่ไหมใช่คลิปดองอัดเมื่อวานมั้งสองวันที่แล้ว หรือเมื่อวานนี่แหละ โอเคครับ อัพไป เอาแค่หกสิบก่อนนะท่านผู้ชม ไม่อยากไปเจ็ดสิบห้า เพราะว่า กลัวมันไม่พอ อืม ใช่ โอเคครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ก็เอา เอาไปเถอะ เออ อย่าคิดมากเลย ส่วนประดับกับไอ้ดาว จริงๆ เอ่อ ประดับกับดาวเนี่ย ผมไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ อ๋อ เราอัพดาวก่อน โอเค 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 คือดาวเนี่ย ผมไม่ค่อยอยากอัพเท่าไหร่ ประดับอะพอโอเค ก็อยาก เพราะว่าไอ้เศษอันนี้เนี่ย ไอ้สีส้มๆ เขียวๆ เนี่ย มันเอาไว้ทำเมกาได้ บวกกับมันใช้อะไรหลายๆอย่างด้วย ก็เลยแบบ เอ้ย อยากเก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ย มันค่อนข้างที่จะสิ้นเปลือง ถ้าเอามาใช้ในนี้หมด พลังก็ไม่ได้เด้งเยอะแบบโอเวอร์ขนาดนั้น ก็เลยแบบอาเก็บไว้ก่อนดีกว่า โอเคครับ ส่วนตรงนี้อาจจะมาอัพเพิ่ม อืม ใช่ ตอนนี้ไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่า ก็ ตรงนี้ จริงๆ อันนี้เนี่ยผมอยากจะให้มันแบบ ตันสิบสองไปเลย แต่ ไม่รู้ว่าจะทำถึงไหมนะ อ่ะ โอเคครับ งั้นขอทำแป๊บหนึ่งแล้วกัน เอาสักห้าก่อนดีกว่ามั้ง เออ พอก่อน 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 นิสัยอะ ลืมดูเลยอะ อ๋อ นิสัยโอเคอยู่แล้วเนาะ โอเค ส่วนตรงนี้ เจ็บหนักแน่ๆ น่าจะเสียหลายหมื่นอยู่ท่านผู้ชม ยี่สิบเก้า โอเค คือผมอยากให้แบบ stack อะประมาณแบบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือจะทำ perfect ทุกช่องมันก็ได้แหละ แต่ว่าผมมัน ผมมองว่ามันเปลืองไปหน่อย อืม ที่จริงโจมตีแบบพิเศษอยากให้ max อะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ไม่เอา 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 ยี่สิบห้า โอ้โห เจ็บหนัก อือหือ โอ้โห น้อยทุกค่า โอ้โห เอ้ย เยี่ยม ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีแบบดีๆ perfect สักอันเลยเหรอ จริงจัง โอเค กูว่ากูเละแน่ๆ น่าจะหมดหลายหมื่นแน่เลย perfect ผิดอัน มึงไม่ perfect โจมตีพิเศษวะ อ่า เอาเถอะ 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 โอ้ยี่สิบเจ็ด เอาดีป่ะ พอก่อนดีกว่า พอก่อน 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 คือถ้ามากกว่านี้เนี่ยมันจะสิ้นเปลืองละ ส่วนตรงนี้ยังไม่ได้ คือตอนนี้ผมปลดอะไรหลายอย่างค่อนข้างที่จะครบหมดแล้ว เพราะว่ามันจากมิวปุ๊บขึ้นมาเป็นมิววายเนี่ยมันคือใช้ของเดิมได้หมดเลย มันเลยไม่มีอะไรที่จะปั้นเยอะ มีแค่เอ่อของที่ เรียกว่าไงอะ ยังกักเอาไว้ให้มิวโดยเฉพาะก็จากที่เห็นไปก็คือพวกค่าความสนิทหรือแม้กระทั่งดาวอ่า โอเค อัพไปเลย เหลืออะไรอีก จริงๆอยากอัพมาอัพพวกแบบอะไรต่างๆให้มันเสร็จอะ เสร็จนี้ได้ คือผมไม่รู้ว่ามันใส่อันไหนนะ แต่จากไปดูไปไปดูมาเนี่ย อันนี้ก็น่าจะโอเคสุดแล้วมั้ง อันนี้โอ้อันนี้น่าใช้ระยะเวลาไม่น่าจะอัพได้ภายในคลิปนี้ พูดก่อนเลย มันไม่ได้แน่ๆนอกจากใช้เพชรซื้อ ซึ่งไม่อยากใช้เปลือง พูดไม่ได้ดิ เออ มันก็ไม่อยากใช้เปลืองแหละ เพราะว่าคลิปหน้าเนี่ย จะเป็นอ่าสปอยแล้วกัน คลิปหน้าเนี่ยผมจะซื้อตัวละครเทรนเนอร์ทุกตัวที่มันมี ก็คือตัวละหมื่นอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันมีกี่สิบตัว แต่เยอะ เลยอยากเก็บเพชรไว้สักนิดสักหน่อย เผื่อมันไม่พอ เออ เพราะผมมีแค่ห้าแสนนะผู้ชม มีแค่ห้าแสนสอง เสร็จแล้ว โอ้ย จริงอยากอัพพวกนี้ให้ตันต่อนะ แต่ไม่พอละ เก็บไว้ก่อนดีกว่า ยังมีอีกหลายตัวที่ผมยังไม่ได้ปลดล็อกอันนี้ อืม เก็บไว้ให้พวกเขาบ้าง เรียบร้อย ฉี่ม่วงหมดแล้ว เหลืออะไรอีกอะเจอชิปเยอะไม่ยังไม่ปลดล็อกเหมือนกัน อืม อันนี้เหรอ ไปไปไป เอาให้เจ็ดสิบห้าเลยแล้วกัน เอาให้แบบ ตันสุดๆไปเลย limit เท่าที่ทำได้ตอนนี้ไปเลย คือผมอยากให้มันแบบ limit เร็วที่สุด เพราะว่า ไอ้นี่ อยากเอามันไปแบก เพราะมิวไวเนี่ยเขาว่า damage คือมันแรงมาก ถ้าไม่เจอเนคอสมาที่เป็นตัวเป็นตัวลด damage อะคือมันแทบจะแบบ เวอร์ที่สุดในเกมอะผมเลยแบบอยากปั้นมาเอามาแบกต้นเกมหน่อย เพราะว่าปัจจุบันก็ เริ่มผ่านคอนเทนต์อะไรยากๆไม่ค่อยได้แล้ว อืม มันเริ่มแบบถึง limit แล้ว ถามว่าพี่ครับ พี่เล่นไปถึงไหนแล้วตอนที่ปัจจุบันก็เดี๋ยวจะมีคลิปสรุปอัปเดตมาให้ ก็น่าจะประมาณสัปดาห์หนึ่งอ่า คลิปนั้นน่าจะลงสัปดาห์เป๊ะๆ ตอนนี้ยังไม่ได้อัด รอดูก่อน เออ เหนื่อยวะ โอเค เสร็จแล้ว น่าจะได้แค่นี้ครับท่านผู้ชม ไม่น่าจะไปได้ไกลกว่านี้ละ ต่อไปเหลืออะไรอีก ประดับเพิ่มไป เอาให้สุด ที่นี่ผมไม่รู้อันนี้มันเก่งไหมอะดิ เพราะฉะนั้นน่าจะ ไม่อยากอัพสุด อาจจะสักเวลมาสักสิบห้าอะไรเงี้ย เออ สิบห้า ยี่สิบ ดูว่ามันไปถึงไหนได้ แต่จริงๆอยากได้สักสิบห้า ไม่ก็ยี่สิบ น่าจะกำลังดี ไปหมดเลย มันไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ พวกของฟ้าอะไรเงี้ย ส่วนมากที่ใช้ก็ของม่วงแหละ อืม คิดว่านะ ของมงของม่วง ของทอง ของแดงน่าจะยังไม่มีมั้ง หรือเปล่า หรือของแดงมีแล้ว แต่มันยังไม่มีขาย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ อันนี้ได้ เอ็กซ์ พี เยอะอยู่สีเขียว ไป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  สิบห้า อ่ะ ยี่สิบเลยแล้วกันไป ไปยี่สิบไปเลย ยี่สิบไปเลย ยี่สิบไปเลย โอ้ยเยี่ยนเยอะไป เยอะไป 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 คือจริงๆ ถ้ามันมีแบบ เอ่อ ไอเทมที่เหมาะกับมิวทูแบบเฉพาะมิวทูเลยอะไรอย่างเงี้ย น่าจะดีนะ คือผมไม่รู้มันมีไหม เพราะว่าตอนผมเล่นในเมกามอนเนี่ย ผมก็ไม่ได้เห็นนะ เออ อันนี้เก็บไว้ก่อนดีกว่า ก็ตอนที่บอกแหละ ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันเหมาะกับมิวทูที่สุดจริงไหม ถ้ามันมีอันอันอื่นที่เหมาะกว่า ก็เดี๋ยว ขี้เกียจรีเซ็ตใหม่อะไรเงี้ย อืม เสียดาย โอเคครับ น่าจะเหลือแค่ เอ่อ อัพดาวแล้วป่ะ กับอันนี้นะ อันนี้ยังไม่เสร็จแน่ๆ เหลือแค่อัพดาวที่ผมได้กักไอเศษรุ้งเอาไว้ คือผมไม่รู้คนอื่นเนี่ยมีเศษรุ้งเยอะจัง ไปทำอะไรมา ไปเติมที่ไหนอะไรเงี้ย แต่ผมอะมีพันเดียวที่เขาแจกเลย ไม่ได้แบบไปเติมแพ็คอื่นเพิ่มเลย อันที่บอกแหละแพ็คเนี่ยผมเอาแค่เมตามอน เติม เอายัดเต็มเมตามอนเลย ไม่มียัดซื้อตัวคงตัวละครเลย อ่ะเราเนี่ยผมก็ขอพูดไปหน่อยละกัน ถามว่าทำไมล่ะครับพี่ทำไมไม่ซื้อตัวละครเก่งๆมาใช้ คือผมมองว่าการที่เอาคอยแบบ เท่าไหร่อ่ะ พันสอง พันสาม อะไรเงี้ย เพื่อไปได้ตัวละครแค่ตัวเดียวอ่ะ คือมันไม่คุ้ม ผมรอมันเข้าตู้หรือกิจกรรมอื่นๆแล้วแบบไปเล่นฟรีเอาน่าจะคุ้มกว่า เอาคอยที่ได้เนี่ย ไปซื้อแบบ อ่า พาร์ทอะไรเงี้ย เออ เมื่อกี้ไม่สงสัยนะผู้ชมผมเช็คคลิปนี้หน่อยว่ามันไอ้นี่เปล่า มันหลุดเปล่า ซึ่งก็ยังโอเค อุ่นใจไป นั่นแหละ อีกอย่างคือ อืม ผมแอบไอ้นี่เสียดาย คือคอยในเกมนี้เนี่ย เกมแจกเยอะ ผมกล้าพูดเลยว่าเกมนี้เนี่ยแจกเยอะมาก สายฟรีแบบผมอยู่ได้ ผมเลยเลือกที่จะเล่นเกมนี้ ผมเลยอยากที่จะใช้คอยให้มันคุ้มค่ามากที่สุด เข้าใจตรงกันนะท่านผู้ชม โอเคครับ เรานี่ก็อัพดาวไปเรื่อยๆเลย ดาวสุดท้าย โอ้ นานมากๆ คือผมเนี่ยตัดทิ้งไปเพราะว่ามันนานจริงๆท่านผู้ชมในการแลกดิโต้ ไม่ได้นานอะไรเลย นานแลกดิโต้นี่แหละ โอเคครับ ตอนนี้มิวทูก็เข้าลองที่ สามแสนสอง นะ ใกล้ สามแสนสาม แล้ว จะหยุดที่ สิบแปด ดาวก่อน ถามว่าทำไมไม่ไปมากกว่านี้ เปลือง ใช่ เอ็นเซต เอ็นเซตรุ้งไม่ได้จะหมดละ อยากรู้จังสายฟรีที่ทำสามสิบดาวได้เนี่ย ต้องมีของขนาดไหนกันนะ ในอนาคตเด้อแหละคิดว่านะ ต่อไปคือ rune สุ่มก่อน ไม่มี rune ใช้ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวขอสุ่ม rune นิดหนึ่ง เอาให้เสร็จหมดเลย แล้วก็ไปถอด rune ตัวละครอื่นออกก่อนด้วย เดี๋ยวมา โอเคครับ กลับมาแล้ว ได้เวลาใส่ rune ผมไปดูแล้วว่ามิวทูเนี่ยควรใส่ rune ประมาณไหน ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ rune เลย คือใส่ rune ไม่เป็นนั่นแหละ ง่ายๆ ไม่ได้ศึกษา เอ่อ อ๋อต้องเปลี่ยนช่องก่อน ลืมเลมเลมเลม โอเคครับ คือ rune จากที่สังเกตนะ จะมีแค่เก้าช่อง ซึ่งแต่ละช่องก็ควรใส่อะไรที่มันแบบแตกต่างกัน ซึ่งพอใส่สามอันปุ๊บอ่านใช่ไหม จะมีสายสีรุ้งอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า rune ใช้ได้แล้ว ประมาณนี้ปะ ไม่รู้ ไม่ไม่รู้เลย ส่วนอันอื่นจะใส่เป็นอันนี้ อ่า ไม่รู้จะใส่ครบไหมนะ เพราะ rune ผมค่อนข้างจะน้อย ผมขายพวก rune ฟ้า rune เขียว ทิ้งหมดเลย มีแค่แบบบางอันที่เก็บไว้ เพราะว่าขี้เกียจขาย ก็เลยไม่รู้จะมี rune ครบที่จะใส่ให้มิวทูลูกรักคาราเปล่าแกมลูกรักแล้วล่าสุดเพิ่งทำมาเมื่อกี้ โอเคครับ ใส่ไป ใส่ไป เอ้ย มีสีทองไหมอะ นั่นสิ อ่า นี่ไงมี โอเค ดีนะเช็คก่อน ไม่งั้นนะ ค่าพลังลด เอ๊ะ แต่ผมไม่รู้ว่าใส่ rune แล้วค่าพลังบวกเยอะหรือน้อยนะสิ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ สามแสนสองปะ จำไม่ได้ พอดีผมไปดู เอ่อ rune ของมิวทูมา ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนานก็เลยลืมค่าพลังล่าสุดไปแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูก็ได้ อืม มีสีทองให้แม่จ๊ะ ไม่มีเลย เรียบร้อย ครบแล้ว ไม่รู้ใส่ถูกหรือใส่ผิดนะ แต่ก็จะใส่ไปเถอะ อืม อย่าคิดมากเลย เดี๋ยวไม่ใส่ โอเคครับ น่าจะเสร็จหมดแล้ว ต่อไปน่าจะเหลือแค่ชิปที่ยังไม่ได้ปลดล็อก อืม ยังน้อยกว่าที่คิดนะ skin ฮะ แสนเพชร อืม น่าสนใจ น่าสนใจ ซื้อไปเลย ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นไว้ ตอนที่บอกครับ ผมต้องเก็บเพชรไว้ซื้อตัวละครใน อี พี หน้า ไม่อยากไปซื้อตั้งแสนหนึ่ง เดี๋ยวมันไม่พอซื้อตัวละครทั้งหมด ส่วนแพ็ค จะมีอยู่แพ็คหนึ่งอะ อันไหนวะ คือผมจำได้ว่ามันมีแพ็ค skin มิวทูขายอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่อันไหนแล้วก็ราคา ราคาน่าจะหกสี่แปดเท่ากันทุกแพ็ค น่าจะใช่ แต่ต้องเรารู้ว่ามี skin มิวทูไหม ซึ่งเหมือนเคยเห็นว่ามีนะ กวางเซราโอล่า ไม่น่าอยู่แพ็คนี้ งั้นก็ต้องอยู่อันนี้แหละ ไม่ใช่ นั่นมี original อ่านี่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 เจอละเจอละเจอละ มีขายจริงด้วย แต่ก็ยังไม่คุ้มอยู่ดี คือสำหรับผมอ่ะ การใช้ coin ซื้อพวก skin อ่ะ จริงๆมันถ้ามองอีกมุมนึงก็มันก็คุ้มแหละ แต่ถ้ามองอีกมุมนึงก็คือแบบ เข้าใจไหม coin อ่ะ คือ coin แบบหกร้อยกว่าอัน มึงซื้อดิโต้ได้แบบเป็นสิบสิบเป็นร้อยร้อยตัว อาจจะเป็นร้อยก็ได้ใครจะรู้ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเลยดีกว่า อาจจะซื้อด้วยเพชรแหละในอนาคตคิดว่านะ แล้วก็ยังมีอีกอันนึงที่ผมว่าจะมาอัพ อยู่ไหน อ่าอันนี้ ผมจะอัพให้เท่าที่ทำได้ไปเลย หรือไม่ก็เหรียญหมดอะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะตายที่สิบสองเวล หรือเปล่า ไม่รู้ อาจไปเลย คือผมเนี่ยมีอันนี้ค่อนข้างเยอะๆ เพราะว่าผมปั้นแค่ไม่กี่ตัว มีแค่สองสามตัวมั้งที่ปั้นระบบนี้ใส่ให้ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยผมมองว่ามันยังไม่ได้จำเป็น บวกกับมันไม่ใช่ตัวละครหลักผมจะเล่นด้วย พวกมุกเกนอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ตัวละครหลักในอนาคตที่ผมจะเล่น ถึงมุกเกนมันจะเป็นลูกดักมากๆก็เถอะ แต่ก็มันไม่เก่งอ่ะ เออทำไงได้ ปั๊บด่วนเลยเกม เออไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้ nerf ก็ nerf ไว้คิวเลนอีก โอ้ เพิ่งทำมาได้แท้ หน่อยใจว่ะ ไปเรื่อยๆ อ้าว อ๋อ ตันแล้วป่ะ อ๋อ ต่อไปต้องเพิ่มแปดสิบ โอ้โห เสียดายเลยอะ ค่าพลังแค่สามแสนหกเอง ทำไมน้อยจัง คนอื่นแบบ ผมเห็นค่าพลังคนอื่นอะเป็นล้านเลยนะ ไม่รู้ว่ามันจะเด้งอะไรขนาดนั้น หรือแบบเขาอัพดาวกันน่า อันนี้ก็ไม่ชัวร์แฮะ ส่วนอันอื่นน่าจะตันหมดแล้วนะ ผมไม่น่าจะมีอะไรค้างคากับมิวทูแล้วอะ เหลือแค่นี้ โอ้โห ยากซะด้วย ตัวอื่นค่อนข้างง่ายนะท่านผู้ชมหาค่อนข้างง่ายเลย แต่โฮโอกูจะหาจากไหน กาเบียสกับบอดัมด้วย ถ้าจะไม่ผิดในโต้น่าจะไม่มีสองตัวนี้ แต่อันนี้น่าจะมีอยู่บางกิรัสตัวอื่นด้วย น่าจะหาได้อยู่ ขาดแค่สองตัวสามตัวนี้เองอะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วปะ คือเหลือแค่แบบสกุล skin ที่ยังไม่ได้ซื้ออะ ซึ่งมันตั้งแสนเพชรอะ เลยไม่อยากแบบซื้อตอนนี้ อยากเอาเพชรไปซื้อตัวละครก่อน เออ เหมือนกับว่า อ่า ถ้าซื้อตัวละครเนี่ย ค่าพลังจะเยอะมาก ตอนนี้เนี่ยก็ล้านเท่าไหร่ ล้านสอง อ่า ล้านสอง ตาไม่ค่อยดีแล้ว แก่ไอ้เหี้ย ตากูแก่ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ค่าพลังก็จบไปที่สามแสนห้า ไม่สิ สามแสนหก เออ เชี่ยตากูบอดแล้วแหละกูว่า